หนูไปเตะบอลอ๋อไหนไหนไหนอ่ะทำซิทำซิเตะบอลใหม่สิเตะบอลใหม่ เอ้ยเอ้ยวิ่ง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 อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เตะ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 บอลเอ้ยเอาเอาลูกบอลมาแล้วเอ้ยลูกบอลมาแล้วเตะเตะเตะเลยอ่ะเตะอะไรดีระวังเจ็บขาเจ็บขานะลูกเจ็บขาระวังจะเจ็บขาอ่าเออ bye bye เออเออจะมาจ่าจ่าจ่าเตะเตะบอลอ๋อเขาเตะบอลนะพี่น้องนั่นน่ะเขาเตะบอลนะเขาบอกแล้วว่าเขาเตะบอล
เรียกพลอยเรียกเรียกพลอยไปดู
พอเพชรเพชรเพชรตลกอืมบอกเพชรเออเออเอออย่าไปกวนเขาอย่าไปกวนเขาเขานอนอยู่ลูกเขานอนอยู่ จวงนอนอยู่ลูก จวงนอน ไปไม่ได้ไปไม่ได้ แม่เป้าอยู่ตรงนั้นออกมาออกมา ปิดปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
โอ้ยต้องแก่ต้องแก่นี่
ปิดประตูด้วยลูกปิดประตูด้วย
ต้องแก่
ยายจะตื่นจะตื่นอืมอย่าไปจะไปจะไปจะไปนอนจะตื่นอืมอาจจวงจะตื่นจะจวงจะตื่นจวงจะตื่นเออเออจวงจะตื่นเออเอออาร์ตอาร์ตจวงจะตื่นอาร์ตเสียงเบาๆเสียงเบาๆอย่าเสียงดังพูดค่อยๆเออพูดค่อยๆเออพูดค่อยๆแต่ละคนนี่แจ็คกว่าทาไหนเพื่อนนะเพื่อนนะทำเอลก็เป็นพูดนะพูดนะหมอขามือสวยปิดโอ้ยไปช่วยกันเออจะจืนเออจะจืนเออจ้าอะไรลูกอุ้ยหลุดแขนหลุดโอ้ยเอาเอาตัวมาลูกเอาตัวมายายจะใส่ให้เอาเอาน้องมาเอาน้องมาเอาน้องมายายจะใส่ให้เอาน้องมาก่อนโอ้ยเนี่ยถึงหัวถึงแล้วอาดนั่งอาดนั่งอาดโอ้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยายจะใส่ให้นะลูกนะ
จ๋า
โอ้อาดนั่งนะเอาเล่นหอยเล่นหอยเล่นหอยได้ไหมหอยนับไหมนับโยนขึ้นแล้วเล่นหอยน่ะเขาเรียกเล่นหอยเออนั่นไงยายพาเล่นน่ะเก็บเออมาเก็บมาเก็บนี่เออตรงนั้นก็ได้อันนั้นไม้เก่าเมื่อวานนี่อ่าเออเอาวางวางวางเออเออเออมันยังยางแอลออนไปเร็วเถอะละเฮ้อกาบ <laughs> พูดไปศาสนาเราคุณนะเบิ้งมูเจ้าเบิ้งเออ
ไหว้พระ
ไหว้พระ
ไหว้พระก่อน
เออไหว้พระก่อนอ่าไหว้พระ อ่าอ่าอ่าไหว้พระเออกราบ อ่าอ่านั่งลงนั่งลงแล้วก็เอาไหว้พระอ่ะ อ่านั่งดีๆนั่งดีๆอ่านั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน เปลี่ยนที่กันเป็น
อ่ะเออเปลี่ยนที่เอาเอากราบ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อ่า อันนี้ภาษาผู้เฒ่าบ้านข่อยเด้พี่น้อง ยายบีมาอยู่ค่ะ
นวดแล้วนวดแล้ว
ยายบีอยู่หลังบ้านยายบีทำกับข้าว
ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้ อืม เออนวดนวดเอ้ยหวานวดก็มาอ่ะ เออ อาร์ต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 จับหน่อยอาร์ตอาร์ตจับหน่อยอาร์ตอาร์ตจับหน่อยอาร์ตระวังระวังแม่แม่ น่าโดนละ มันมีแต่ไม้นั่นน่ะเอาลงมาลงมาลูกลงมา ลงมา
เฮ็ดจะของเนาะ
มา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 